เรื่องชาวบ้านคืองานของเดียน พูดแล้วเดียนคันปากเริ่มคันปากเลยคุณผู้ชมค่ะ ไม่พูดไม่ได้ต้องคันปาก เมื่อคืนนี้เจ้าค่ะเดียนเนี่ยเอาไปหาอะไรเจ้าค่ะไปนั่งดูคนนู้นคนนี้คนนั้นอุ้ย ข่าวลือข่าวใหญ่ข่าวปล่อยคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ต้องเงียบกันไว้นะเจ้าค่ะ ข่าวล่ามาเร็วคุณผู้ชมเจ้าค่ะเขาซุบซิบเขาลือกันอีแซดคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดี๋ยวเลยอุ้ยตกใจอุ้ยมันจะแตกคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อกอีปั้นจะแตกอุ้ยได้ข่าวคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะพูดดีไหมเจ้าค่ะ ดินดินคุณจะพูดไหมเจ้าข่าวมา มาข่าวล่ามาเร็วคุณผู้ชมเจ้าค่ะแม่น้องชมพู่เจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะจะมีผัวใหม่อีกแล้วโอ้ยตายแล้วคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เฮ้ย
ปาดแม่ มันเกื้อนอยู่ในกวน
นี่วันนี้โอ้ยเขาไปลือกันในโซเชียลคุณผู้ชมเจ้าขา เขาไปลือกันในโซเชียลอีกแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาแม่น้องชมพู่จะมีผัวใหม่แล้วคุณผู้ชมเจ้าขาอุ้ยเกิดมีการหึงหวงตบตีกันใหญ่โตเจ้าคุณผู้ชมด่ากันแหลกลานคุณผู้ชมเจ้าขาอุ้ยไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมเจ้าขาหน้าตาก็เหมือนกบอย่างนั้นนี่จ้ะโอ้ยหน้าหน้าก็เป็นหลุมสิวอย่างนั้นคุณผู้ชมเจ้าขา หน้าเหมือนกบหน้าเป็นหลุมสิวใครๆก็บอกว่าอีกาดำอย่างนั้นอุ้ยมีการตบตีแย่งจริงคุณผู้ชมเจ้าขาว้ายดิฉันนี่อุ้ย อือเมื่อคืนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายแต่มีการหาไม่ย่อเลยก่อนอุ้ยพูดแล้ว เราฉันเป็นป้าข้างบ้านอย่างนู้นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา เขามีการไปโพสต์กันเอ่อมีการขึ้นไลฟ์สดกันคุณผู้ชมเจ้าขามีการออกมาโพสต์ในชุมชนกันคุณผู้ชมบอก ดำแจ๊ะ แม่น้องชมพู่นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ผัวใหม่ ไปสร้างเรือนหอไว้คุณผู้ชมเจ้าขาไปสร้างเรือนหอไว้บ้านที่ทุกวันนี้ที่ไปสร้างอยู่เนี่ยให้ช่างวอไปสร้างคุณผู้ชมเจ้าขา จะไปอยู่กับผัวใหม่ ผัวใหม่ก็เป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่ที่ไหนเจ้าคุณผู้ชมค่ะอีเจ๊ประกอบคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้ตกอกตกใจตบโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวไม่อยากจะเชื่อคุณผู้ชมเจ้าค่ะอีเจ๊ประกอบก็รู้ๆกันอยู่คุณผู้ชมเจ้าค่ะ อีเจ๊ประกอบน่ะ ได้ข่าวว่ามันเป็น มันเปิดฮาเลมไม่ใช่เหรอเจ้าค่ะ อีเจ๊ประกอบเนี่ยนี่นี่เดียนไม่ได้กล่าวหานะเจ้าค่ะได้ข่าวว่าอีเจ๊ประกอบเนี่ยเปิดฮาเลมแล้วก็เห็นว่าเจ้าของช่องนี้เจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะก็เป็นหนึ่งในเด็กของอีเจ๊ประกอบ อีเจ๊ประกอบมันจะไปจีบเออ อีดำแช่ตอนไหนคุณผู้ชมเจ้าค่ะมันผีเห็นผีคุณผู้ชมเจ้าค่ะผีเห็นผีแล้วมันเอาได้ยังไงครับอุ้ยช่างกล้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไปพาดหัวได้ยังไงเจ้าค่ะว่ามีการโอออกอาการหึงหวงคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดี๋ยวก็ตกอกตกใจสิเจ้าค่ะ หึงหวงใครไม่หึงหวงคุณผู้ชมเจ้าค่ะไปหึงหวงไอ้เจ๊ประกอบอุ้ยตายแล้ว ตายสนิทคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ผีเห็นผีเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะจะไปเอาเจ๊ประกอบมันมาทำผัวได้ยังไงเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อุ้ย พาดข่าวไม่ดูเรื่องเลยเจ้าค่ะ เดียนเห็นแล้วเดียนก็แบบอืม เดียนมองบนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดียนก็เบ้ปากเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ช่างกล้าคิดนะครับคุณผู้ชมเจ้าขาว่าไอ้เจ๊ประกอบเนี่ยมาเป็นเอ่อผัวใหม่ของดำแจ้หรือแม่น้องชมพู่คุณผู้ชมเจ้าขา อยากจะถามนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาว่าอีกคนที่โพสต์นะเจ้าค่ะมีสมองหรือเปล่าเจ้าค่ะ มันมีสมองหรือว่าสมองเท่าหางอึ่งคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนสงสัยเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าเดียนสงสัยจริงๆว่ามันเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าเจ้าค่ะตอนที่มันมาเกิดอะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ มันโตมากับน้ำคร่ำน้ำขี้ตมหรือว่ายังไงเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ถึงไม่รู้เลยถึงมโนไปเรื่อยนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วไอ้ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อันนี้เดียนก็ไม่อยากจะไปเอ่ยพาดพิงคนนู้นคนนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะเดียนก็กลัวเหมือนกันเจ้าค่ะเออคนนู้นคนนี้ก็บอกว่าจะฟ้องจะฟ้องเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะคนนั้นก็จะฟ้องคนนี้ก็จะฟ้องอุ้ยเดียนกลัวเจ้าคุณผู้ชมเจ้าค่ะคนนู้นนับหมายคนนี้นับหมายคนนั้นนับหมายอุ้ยเดียนกลัวเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกูจะไปพาดพิงคนนู้นคนนี้กันอุ้ยเดียนเหนื่อยเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะจริงๆเจ้าค่ะ ไปพาดพิง เขา พูดกันนะเจ้าค่ะว่ามีอีป้าข้างบ้านบางคนนะเจ้าค่ะเปลี่ยนจากการเป็นป้าข้างบ้านเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เปลี่ยนจากอีป้าข้างบ้านมาเป็นอีป้าอยู่ข้างมุ้งเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอุ้ยไปคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอุ้ยคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ไปคอมเมนต์ในช่องที่แบบว่าอุ้ยคุณภาพคุณผู้ชมเจ้าค่ะช่องนี้มีคุณภาพจริงๆคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืมว่าไงจ้าสีกาโอ่งในเรื่องนี้หรือเจ้าค่ะอุ้ยขอบคุณนะเจ้าค่ะที่มาส่งข่าวนะเจ้าค่ะโอสีกาโอ่งเจ้าค่ะ คนบางคนเจ้าค่ะเปลี่ยนจากป้าข้างบ้านมาเป็นป้าข้างมุ้งเจ้าค่ะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าป้าใต้เตียงคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เป็นป้าใต้เตียงเจ้าค่ะไปคอมเมนต์ในช่องแบบนั้นช่องที่เคยด่าว่าไม่มีคุณภาพช่องไอหมีแพนด้าคุณผู้ชมเจ้าค่ะเห็นไหมจ๊ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ช่องหมีแพนด้าเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะวันๆไม่ทำส้นตีนอะไรอุ้ยตายเดี๋ยว พูดแรงไปหรือเปล่าเจ้าค่ะ วันๆไม่ทำอะไรคุณผู้ชมเจ้าค่ะขออภัยนะเจ้าค่ะเรียนถอนนะเจ้าค่ะ เอ่อช่องที่ไม่วันไม่ทำอะไรคุณผู้ชมเจ้าขาคอยแต่ดูดคลิปคนนั้นดูดคลิปคนนี้ดูดคลิปคนนั้นคุณผู้ชมเจ้าขาจนตาเป็นหมีแพนด้าคุณผู้ชมเจ้าขามานั่งมโนเต้าข่าวไปเรื่อยคุณผู้ชมเจ้าขาอุ้ยเต้าข่าวคนโน้นคนนี้คนนั้นเต้าข่าวไปเรื่อยคุณผู้ชมเจ้าขา เรียกมาเต้าข่าวแล้วมาเต้าข่าวว่าเป็นไงเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาเต้าข่าวว่าพัชรมนจะมีผัวใหม่คุณผู้ชมเจ้าขาใครที่ไหนไม่ใช่อื่นไกลเลยค่ะอีเจ๊ปากกอบคุณผู้ชมเจ้าขา แล้วที่สำคัญอีป้าข้างบ้านคุณผู้ชมเจ้าขาอุ้ยดูดเป็นปกติธุระอุ้ยตายแล้วคำใหม่ด้วยศัพท์ทันสมัยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ดูดเป็นปกติธุระอุ้ยตายแล้วดินก็เพิ่งทราบนะเจ้าค่ะตอนนี้เป็นคำฮิตมากติดเทรนด์นะคะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะตอนนี้ติดเทรนด์เลยคำว่าปกติธุระไม่ว่าจะดูดเป็นปกติธุระโกงเป็นปกติธุระตบทรัพย์เป็นปกติธุระคุณผู้ชมเจ้าขาอืม นี่ก็เพิ่งทราบนะเจ้าค่ะนี่เป็นศัพท์ทางนักกฎหมายด้วยเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะว่าอุ้ยมันมีคำว่า เป็นปกติธุระคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ทำอะไรเป็นซ้ำๆเดิมๆนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะใครที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมซ้ำๆเดิมๆไม่อย่างนั้นคุณจะโดนข้อหากินข้าวเป็นปกติธุระขี้เป็นปกติอุ้ย ประทานโทษคุณผู้ชมเจ้าค่ะมีใครอารับประทานอาหารอยู่หรือเปล่าเจ้าค่ะเดี๋ยวก็ขอประทานอภัยเจ้าค่ะเออเป็นปกติธุระล้างหน้าเป็นปกติธุระไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจากการที่เมื่อก่อนตื่นขึ้นมาปุ๊บต้องล้างหน้าแปรงฟันนะครับคุณผู้ชมเจ้าค่ะเปลี่ยนใหม่ตื่นขึ้นมาปุ๊บกินข้าวก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะจะได้ไม่เป็นปกติธุระไงเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าตื่นมาปุ๊บล้างหน้าแปรงฟันก่อนมันจะกลายเป็นปกติธุระคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่เจ้าค่ะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บกินข้าวก่อนเลยเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ มันจะได้ไม่เป็นปกติธุระไงเจ้าค่ะเพราะเมื่อก่อนเราเคยทำตื่นขึ้นมาปุ๊บล้างหน้าแปรงฟัน เราก็เปลี่ยนใหม่คุณผู้ชมเจ้าค่ะตื่นขึ้นมาปุ๊บกินข้าว ไปทำงานแล้วก็กลับมาล้างหน้าแปรงฟันคุณผู้ชมเจ้าค่ะมันจะได้ไม่เป็นปกติธุระนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะใครทำอะไรซ้ำๆเดิมๆโปรดจะรู้นะเจ้าค่ะว่ามันจะเป็นปกติธุระคุณผู้ชมเจ้าค่ะอืมอืม เดียนเดียนสวัสดีทุกคนแล้วกันเจ้าค่ะเดียนเดียนไม่ทักใครเจ้าค่ะเพราะเดียนมามารายการแทนเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดียนไม่สนใจ เอฟ ซี ของเขาเลยเจ้าค่ะเพราะว่าเดียนมารายการแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดียนมารับหน้าที่ของเดียนเดียนก็ไปคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนไม่สนใจเจ้าค่ะเขาให้สคริปต์อะไรแค่ไหนเดียนก็พูดแค่นั้นคุณผู้ชมเจ้าค่ะ แต่นี่จริงๆนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียน ไอ้เรื่องข้างบ้านเนี่ยเดียนชอบชอบคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม ชอบมากอุ๊ยตายแล้วไอ้เจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะมีการเอาประจำวันมาขู่กันเหรอเจ้าค่ะอุ๊ยตายแล้ว เรื่องนี้ต้องรู้ถึงหูครูกะปิหรือเปล่าครับคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เพราะว่าเนี่ยเมื่อคืนเดียนก็ไปนั่งเนี่ย อ่าไม่ใช่เมื่อคืนสิ ทีมงานส่งอ่าคลิปก่อนเดียนจะเข้ารายการนี่เจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะว่ามีบางช่องนะเจ้าค่ะบาง channel นะเจ้าค่ะ เอาอวตารมาขึ้นช่องแล้วก็มาโชว์สลิปมาโชว์เอ่อ ไม่ใช่สลิปคุณผู้ชมเจ้าค่ะมาโชว์เอ่อ ใบ หมาย จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างงู้นอย่างนี้คุณผู้ชมเจ้าค่ะหมายเรียก แล้วมาข่มขู่กันเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะว่าเป็นหมาย อ่าหมายจับออกเรียกหมายเรียกหมายจับอย่างงู้นจริงๆนะทั้งที่เขาเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นใบลงบันทึกประจำวันคุณผู้ชมเจ้าขา มันแค่เป็นใบบันทึกลงประจำวันแล้วเดียนก็อ่าอยู่ในวงการมาขนาดนี้จนเดียนเป็นด็อกเตอร์นี่เจ้าค่ะคุณเป็นเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต๋วมาขนาดนี้เจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เดียนก็พอรู้จะมั่งแล้วเมื่อคืนเนี้ยเขาส่งคลิปมาให้ดูว่ามีช่องเออสีขาองค์นิวคุณผู้ชมเจ้าขา ออกมาเปิดว่าเนี่ยมันมีการเออ เอาใบลงบันทึกประจำวันคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็มาข่มอ่ามาโชว์แล้วก็มีคำว่าอ่าคดีอาญางูนี่นั่นคุณผู้ชมเจ้าขา ตอนนี้เนี่ยเอ่อเห็นบอกว่า ช่องสีขาองค์คุณผู้ชมเจ้าขา จะเดินทางไปหากิ๊กที่เป็นตำรวจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอยู่ชายคาติดกันเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาก็บอกว่าบ้านกับโรงพักเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าขาชายคาติดกันอย่างนี้เดียนก็คิดว่าน่าจะเป็นกิ๊กของสีกาองค์หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับคุณผู้ชมเจ้าขาน่าจะไปสอบถามสอบสาวหาความเรื่องคดีคุณผู้ชมเจ้าขาเพราะมันเข้าข่ายเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามันอาจจะเป็น พี ดี พี เอ หรือเปล่าคุณผู้ชมเจ้าค่ะนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมหรือเปล่าเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ให้อวตารขึ้นช่องยังไม่พอนะเจ้าค่ะนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมหรือเปล่าคุณผู้ชมเจ้าขาเรื่องนี้ต้องมีการ ไต่สวนต้องมีการสอบสวนต้องมีการสืบสวนกันคุณผู้ชมเจ้าขา นะเจ้าค่ะ ใช่สิเจ้าค่ะกล้าทำได้ไงคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เออ เพราะว่าไงคุณผู้ชมเจ้าค่ะก็ ช่องสีกาองค์คุณผู้ชมเจ้าค่ะเอามาเปิดให้ดูเจ้าค่ะเอามาจังเลยโชว์หมายอย่างงดโชว์หมายอย่างนี้โชว์หมายอย่างนั้น จริงๆแล้วเดียนก็มีหมายจะโชว์ให้ดูถ้าเป็นหมายจริงๆหมายจริงๆมันเป็นแบบไหนอะไรคุณผู้ชมเจ้าค่ะแต่เดียนไม่อยากจะโชว์คุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเดียนนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันจะต้องกระทบกระเทือนถึงผู้อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดียนต้องการ save ทุกคนนะครับคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนไม่ชอบไอ้พวกที่มีพฤติกรรมนะครับอ่าพฤติกรรมนะเจ้าค่ะมานั่งข่มขู่คนโน้นคนนี้คนนั้นแล้วก็เอาคนโน้นคนนี้คนนั้นขึ้นมาแขวนคุณผู้ชมเจ้าค่ะมันใช่เรื่องของอ่าคนที่เป็นปุถุชนคนทั่วไปเขาทำกันหรือคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ไม่พอใจก็ออกมาตอบโต้ออกมาให้เหตุผลกันด้วยเหตุด้วยผลไม่ไม่ใช่เอาเอะอะก็เอาหมายขู่มาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณผู้ชมเจ้าขา จะออกหมายจับหมายเลยเอามาเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไม่มีใครเขากลัวกันหรอกค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม มันสู้กันด้วยกฎหมายคุณผู้ชมเจ้าขาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาข่มขู่เขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณผู้ชมเจ้าค่ะ จริงไหมคุณผู้ชม นี่เดียนไม่ได้ออกตัวรับแทนหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรร้อนตัวเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ไม่ได้ร้อนตัวอะไรเลยแต่ว่าเดียนขอเตือนไว้ก่อนนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะว่าสำหรับคนที่มีพฤติกรรมอย่างแบบนี้นะเจ้าค่ะ ข่มขู่คนโน้นคนนี้คนนั้นไม่ปิดประมาณเหมือนว่าต้องการจะปิดปากเขาคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ปิดปากเขาไม่ให้เขาลุกขึ้นมาตอบโต้ตัวเองด้วยการเอาหมายคนนั้นมาขู่เอาหมายคนนี้มาขู่คุณผู้ชมเจ้าค่ะหมายแบบนี้เราสามารถไป search ใน Google เอาก็ได้คุณผู้ชมเจ้าค่ะมันมีเยอะแยะตัวอย่างของหมายจับหมายเรียกคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วก็มาปริ้นเอาแล้วก็ใส่ตัวอักษรเอาเองคนสมนูนคุณแฉนั้นอ่า อ่าคุณดวงนี้คุณผู้ชมเจ้าขามันมีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะข่มขู่อะไรเดียนขออนุญาตเตือนก่อนนะเจ้าค่ะว่าการุณาไปทำให้เนียนถ้าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่คุณผู้ชมเจ้าขา